บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะจริงๆแล้วโทษของมันเยอะมากๆแล้วเมื่อไหร่มันส่งผลออกมาให้เห็นนะมันก็สายไปแล้ว วิธีการกระจัดความเครียดโดยไม่พึ่งบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็คือการออกแบบชีวิตให้เป็นแบบ healthy active lifestyle ครับ
ที่เพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆของผมเนี่ยเขาบอกกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้คลายเครียด
อืม
แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมเนี่ยทำให้สามารถสูบที่ไหนก็ได้ มันช่วยคลายเครียดได้จริงๆเหรอครับ
ก่อนที่หมอจะตอบคำถามนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะจริงๆแล้วโทษของมันเยอะมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลในตอนแรกนะครับแต่ถ้ามันจะสะสมในร่างกายเราไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่มันส่งผลออกมาให้เห็นนะมันก็สายไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ลองไม่ผิดเพราะเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยและก็คนรอบตัวของเราเนี่ยสุขภาพดีไปด้วยกันครับ
มันมีโทษมากขนาดเนี้ยครับหมอมีคำแนะนำอะไรอย่างอื่นไหมครับที่จะทำให้เราช่วยในการคลายเครียดได้
วิธีการกระจัดความเครียดโดยไม่พึ่งบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็คือการออกแบบชีวิตให้เป็นแบบ healthy active lifestyle ครับคือการที่เราต้องมีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างแถวบ้านหมอนะครับก็จะมีพื้นที่สุขภาวะส่วน สิบห้า นาทีซึ่งเราก็สามารถไปเดินไปออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆนะเราทำงานบ้านก็ถือเป็นการเพิ่มกิจกรรมทางกายเหมือนกันแต่อย่างแทนอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นวัยรุ่นออกกำลังกายแข็งแรงเนี่ยเราไปออกกำลังกายได้เลยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินการปั่นจักรยานสู้สู้ดีดี ดีมาก
หมอผมปั่นจะถึงสุไหงโกลกแล้ว
ดีมากแล้วปั่นกลับมากรุงเทพครับ <laughs> อันที่สองก็คือการทานอาหารให้เหมาะสมง่ายๆเลยเราก็ต้องได้สารอาหารครบห้าหมู่และสุดท้ายก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับและเราจะได้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงครับแค่นี้เองมันเป็นเทคนิคง่ายๆของหมอนะที่จะใช้กระจัดความเครียดโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเลยครับ
สุดท้ายนะครับผมอยากจะถามว่าถ้าผมและทุกๆคนอยากจะ มีชีวิตวิถีสุขภาวะ หรือว่า healthy active lifestyle เนี่ยแล้วก็อยากจะรู้ถึงภัยของบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
อืม
ผมสามารถไปหาข้อมูลได้ที่ไหนเหรอครับ
ง่ายๆเลยครับเราไปเข้าเว็บไซต์ของสสสนะครับเป็นเว็บไซต์ที่เข้าหาได้ง่ายนะครับมีการเช็คแล้วว่าข้อมูลถูกต้องและน่าเชื่อถือครับแล้วถ้าใครอยากเป็น Healthy Hero เรามาเดินวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยกันนะครับเราจะได้มีสุขภาพดีห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี ไปด้วยกันครับ